ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะ เติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผม ก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะ โอเค สวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาอัพค่าพลัง Jordi Alba นะครับผม ก็เป็นตัวฟรีที่โคนามิแจกมานะ พร้อมกับสกิลบูสเกตนะสำหรับ Jordi Alba นะโอเค อัพเลเวลกันก่อนละกันนะจะหมดจริงๆว่ะ จะหมดจริงๆว่ะ นะ โอเคครับผม เรียบร้อยนะอัลบาเวอร์ชันนี้นี่อาจจะไม่ได้โหดเท่าตัว เดี๋ยวขอดูแป๊บ แล้วเหมือนผมจะมีด้วยนะ Jordi Alba เนี่ย เหมือนจะนะ เหมือนจะมีเป็นตัว feature หรือเปล่า position back ซ้าย back ซ้าย โอเค อ๋อ มีเป็นเวอร์ชันนี้ นะครับผม standard เหรอเวอร์ชันนี้ ใช่ตัว standard เหรอ อยากรู้ต้องดู team play style ไม่ใช่ นะ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่ดิ standard ดิ ใช่วะ แต่การ์ดไม่เหมือน feature เลยนะ หรือว่าเป็น feature เก่า feature ชุดเก่าเหรอ หรือว่าเป็น standard วะ เริ่มไม่แน่ใจแล้ว เริ่มจะไม่ค่อยแน่ใจแล้ว เริ่มจะไม่ค่อยแน่ใจแล้ว กูตัวเนี่ย standard อ๋อรู้แล้ว ถ้า standard เนี่ยขอบของการ์ดเนี่ยมันจะเป็นสีเทาปกตินะถ้าเป็น feature ขอบของการ์ดเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ ที่เดียวบาร์เมื่อกี้ นะเนี่ยอย่างเงี้ย แบบมีลูกเล่นหน่อยนะก็ตัวนี้น่าจะเป็นตัว feature นั่นแหละนะครับผมตัวนี้เนี่ย94นะ94แต่ก็ คงเป็น feature เก่านะครับผมว่า team play style เนี่ย มันเป็น90ไง90แล้ว70 70ไง น่าจะเป็น feature เก่านะแต่ตัวแจกเนี่ย ต้องอัพค่าพลังดูก่อนว่าขึ้นเท่าไหร่นะโอเค ตามสูตรนะครับผม ตามสูตรก็คือส่งบอล4ส่งบอลใส่ไป4ครองบอล4นะ เด็ก4เด็กใส่ไป4เด็ก4 8 3ว่ะนะฮะแล้วก็ lower 11โอ้โหเน้นเลยว่ะ เน้น speed เลยนะเนี่ย lower 11นะฮะ เน้น speed เลย speed 93 stamina 90โอ้โห จะเดียวบาร์ของจริงว่ะนะของจริงว่ะ speed 93แล้วก็มี aerial 4 aerial ก็คือพวก ลูกโหม่งกระโดดแข็งแกร่ง นะฮะ aerial 4แล้วก็เกมรับด้วยนะ เกมรับใส่เยอะพอสมควรก็คือ8เลยนะฮะใส่ไป8 8ก็ขึ้นแต่มันก็ไม่ได้ขึ้นเยอะขนาดนั้น เศษหนึ่งว่ะ เศษหนึ่งว่ะ นะเศษหนึ่งว่ะ ถ้าเป็นเศษหนึ่ง มันก็ จบสกอร์เหรอ มันก็จะเหลือก็จบสกอร์ตอนนี้ที่ยังไม่มีให้อัพ เศษหนึ่งเหรอ ตอนนี้คือ เกมรุกเลี้ยงบอลโอเคอยู่นะฮะส่งบอลเปิดบอลดีแต่ส่งบอลไม่เท่าไหร่ ได้เปิดบอล นะฮะ acceleration ได้ speed เลยนะครับผม speed ดีเลยนะแล้วก็มา stamina นะฮะสำหรับ Jordi Alba นะฮะ93 confirm ไปเหลือเศษหนึ่งนะยังไม่ได้อัพ นะ เศษหนึ่ง ตอนนี้ขึ้นไป96แล้ว อันจริงก็ขึ้นเต็มที่แล้วนะ96ฉะนั้นเศษหนึ่งเหรอ เศษหนึ่งขอเป็น team play style แล้วกัน นะซึ่งอัพจบสกอร์ไปผมว่ามันก็ ไม่เท่าไหร่ อัพ team play style ดีกว่า เอามัน99ไปเลย โอเค Jordi Alba ก็จะประมาณนี้นะ96นะก็ขึ้นเต็มที่นะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลัง Jordi Alba นะส่วนบุสเกตเนี่ย อัพไปน่าจะไม่ได้ใช้ นอกจากเป็นแฟนบาร์ซ่าจริงๆว่ะ ส่วนตัวไม่ได้ใช้อยู่แล้วบุสเกตและตำแหน่งนี้เนี่ย มันเยอะแต่แบ็กซ้ายผมไม่ค่อยจะมีไง ไม่ค่อยจะมีมันก็มีแค่ถ้าจะมีก็มีค่าพลังที่ใกล้เคียงกัน96 97อยู่ประมาณนี้นะ6 97อยู่ประมาณนี้สำหรับแบ็กซ้ายอะนะ โอเค ดูแบ็กซ้ายก่อน แบ็กซ้าย แบ็กซ้าย แบ็กซ้ายเห็นไหมมันก็มี คือ มันค่าพลังมันไม่ได้สูงอะดูดิแบ็กซ้ายทุกคนคือ94 93 94ประมาณนี้นะซึ่งจะได้บาร์เนี่ย93ซึ่งอาจจะเป็นตัวเลือกตัวหนึ่งที่ผมอาจจะนำมาใช้อะไรอย่างเงี้ยนะแบ็กซ้ายผมหายากจริง นะหายากจริงแบ็กซ้ายก็ไม่ใช่หายากแต่มันเปิดไม่ได้นั่นแหละ นะฮะดีสุดก็ที่ใช้อยู่นะเตโอ ที่ใช้อยู่เตโอแล้วก็จะเรียกบาร์เวอร์ชันนี้ นะฮะ ถ้าเป็นแบ็กขวาล่ะ แบ็กขวาเหมือนมีคิมมิกนะ คิมมิกเนี่ยยึดตำแหน่งยาวๆเลย นะมี กุดดี้นะครับผมนะมีคิมมิก คิมมิกอยู่ไหนอะอยู่ในนี้เหรอ อยู่ในนี้เหรอคิมมิกทำไมไม่มีคิมมิกอะ อ๋อคิมมิกมันกลางรับ กลางรับแต่ยืนแบ็กขวาได้ นะครับผมโอเค นะแบ็กซ้ายจะไม่ได้แบ็กขวา เป็นแบ็กซ้ายเป็นแบ็กซ้ายจะเรียกแบบเป็นแบ็กซ้าย นะพวกคาเชโลก็ standard นะผมใช้ standard นะคาเชโลนะฮะอันนี้คือดีหลักเลยเนี่ย ตัวไม่ค่อยจะมีจริงๆนะสำหรับแบ็กทั้งสองฝั่ง นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลัง Jordi Alba นะฮะก็ถือว่าโหดพอสมควรเรื่องความเร็ว stamina นะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.